สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ครับอะไรๆก็จะมีเรื่องของ AI นะครับ วันนี้นะครับขอแนะนำ Web Application นะครับที่มี AI มาด้วยนะครับผม ตัวที่ 1 เลยนะครับผมคือ you.com นะฮะ you.com นี้เลยนะครับ ดูภาพแล้วก็จะเหมือนกับการ search Google นะครับผม แต่ว่าเป็นเรื่องของการ search นะครับบวกกับเรื่องของแชทนะฮะคล้ายๆเอา search Google บวกกับ Chat GPT นี่นะครับผม สมมติว่าผมจะลองสืบค้นนะครับ เช่นว่า Thailand นะฮะ Economy แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์นะฮะคล้ายๆกับที่เรา search ใน Google ทั่วไปถูกไหมครับ แต่ทีนี้ครับทุกคนลองดูนี่นะครับข้างๆนี้จะมีเรื่องของแชทขึ้นมานะครับ ถ้าเรากดไปที่แชทนะครับ จะอารมณ์เหมือนกับเราแชทกับตัว AI นะฮะว่า Thailand Economy คืออะไรเขาก็ไปหาครับว่า ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับมีอะไรบ้าง แล้วก็สรุปมาครับเป็นคำพูดนะฮะสมมติว่าผมอยากรู้เรื่องของภาพรวมใน 10 ปีที่แล้วก็นะฮะ overview นะครับ of นะครับ Thailand economy นะครับ in the past 10 years นะครับ 10 ปีที่แล้ว นี่ฮะเขาก็ไปหาข้อมูลครับ เปรียบเทียบครับ 10 ปีผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เฉลี่ยแล้วเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีข้อมูลอะไรเพิ่มบ้าง ช่วงโควิดเป็นยังไงเนี่ย ถามตอบได้ทุกเรื่องเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลองนะครับ เข้าไปที่ you.com นะครับ you.com นะครับ แล้วก็สืบค้นลองใช้ดูนะฮะ ตัวที่ 2 ที่อยากจะแนะนำครับ อันที่ 2 นะฮะ เรื่องของ AI อันนึงก็คือ cleanup.picture นะครับ cleanup.pictures นะครับ อันนี้เข้ามานะฮะ คืออยากจะลบอะไรในรูปภาพได้หมดเลยฮะ เราก็แค่อัปโหลดรูปเข้าไปนะครับในสมมติว่าตัวอย่างนะฮะ อัปโหลดรูปนี้เข้าไป เสร็จแล้วผมก็จะลบตรงนี้นะครับ ผมก็เอาเมาส์ลากเลยนะฮะ อันนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับ เคยมีแอปในมือถือก็ทำได้นะครับ อย่างนี้ในเนี้ยก็เป็นเว็บแอปนะครับ ใช้ง่ายดีเหมือนกันนะฮะ เราก็ถูลากไปที่เราต้องการจะลบนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมเขาก็จะทำการลบนะครับรูปภาพให้เรานะครับ พร้อมกับการเติมพื้นหลังให้สวยงามให้เราเรียบร้อยเลยนะครับผมนะฮะนี่เรียบร้อยแล้วสวยงามเลยเห็นไหมครับ คนเมื่อกี้หายไปเลยฮะ ข้างหลังเนียนมาก เสร็จแล้วนี่ครับ เราก็กดดาวน์โหลดรูปภาพนี้มาใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ทำการลบรูปภาพอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น cleanup.pictures นะครับ อันนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการอยากจะให้การสร้างเสียงนะฮะ ก็เข้าไปเลือก mood and tone นะฮะ เลือกความเร็ว เลือกสไตล์ของเพลง เราก็ได้ตัวอย่างเพลงมาเนี่ยครับ กดเล่นให้ดูนะครับ นี่นะฮะ ปรับโทน ปรับ medium very high ต่างๆได้นะฮะ มีตัวอย่างเยอะแยะหมดเลยนะครับ ตัวนี้เข้ามาที่นี้เลยครับ sounddraw.io นะฮะ sounddraw.io นะครับ เดี๋ยวนี้ AI ฉลาดมากๆนะครับ เราแค่บอกสิ่งที่เขาอยากได้ไปเขาก็จะสร้างออกมาครับ เป็นการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆนะครับ อีกอันนึงนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้โลโก้เอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ตัวอย่างคือผมอาจจะใส่ชื่อนะครับไปว่า ชื่อของที่สร้างโลโก้คืออะไรนะครับ ผมใส่เป็น Learn ดีนะฮะ แล้วมีmotto คำสร้อยอะไรนะฮะใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เขาสร้างครับผมขึ้นมาเนี่ยเขาก็มี generate idea ขึ้นมาเยอะแยะเลยครับว่าถ้าเป็น Learn ดี by ACE Academy เนี่ยนะครับหน้าตาโลโก้จะเป็นแนวไหนดีนะนะครับสมมติผมดูแล้วผมมีความชอบในอันใดหนึ่งนะฮะผมก็สามารถคลิก Customize เข้าไปได้นะครับผม เขาก็จะพาไปหน้า Customize นะครับผมนะฮะนี่เลยครับ ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แบบอื่นๆ อาจจะเปลี่ยนเป็นออกเป็นสี สีไหนได้เป็นสีเขียวดีไหมนะฮะดูแบบ preview นะครับผมนี่ครับออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะก็จะได้เป็นไอเดียนะเอาไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือมาที่ looka.com นะฮะ looka.com ทำโลโก้นะครับ สรุป 4 Web Application วันนี้นะครับผมอันที่ 1 เลยนะฮะ you.com นะครับ you.com เลยนี่นะครับ เป็นแบบ search บวกกับ Chat GPT เนี่ยนะฮะ อันที่ 2 นะครับ การลบรูปภาพนะครับ cleanup.pictures นะฮะ ลบบางส่วนของรูปภาพเป็นวัตถุเป็น text ก็ได้นะครับผมนะครับ cleanup.pictures อันที่ 3 การสร้างเพลงนะครับผมนะฮะก็คือ sounddraw นะฮะ .io นะครับ sounddraw.io อันที่ 4 วันนี้ครับที่มาแชร์ด้วยกันนะครับผมก็คือเรื่องของการสร้างโลโก้ครับเป็น looka.com นะฮะ looka.com นะครับยังไงก็ลองเข้าไปลองเล่นกันดูได้ครับใน 4 Web Application อันนี้นะครับต้อนรับปี 2023 เลยครับผม